Premium Beat dot com.
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะฮะต๊อบแต๊บนะครับจากบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดรถมือสองจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะวันนี้จัดมาให้แล้วนะครับกับคู่แฝดสองคันนี้เลยนะฮะสีบรอนซ์แล้วก็สีขาวคันนี้เลยนะครับกับรถกระบะรุ่นยอดนิยมอันดับหนึ่งนะฮะเจ้าตัว Isuzu นะฮะ All New สองจุดห้า แซด ดี วี ดี นะครับผม วี จี เอส นะฮะคันนี้นะครับรถโฉมปี สองพันสิบสี่ ทั้งคู่เลยนะครับผมจัดมาให้แล้วคู่แฝดสวยๆโดนๆตรงนี้เลยนะฮะใครมองหาอยู่นะครับไม่ควรพลาดนะฮะกับเจ้าสองคันนี้นะครับจะขับเดิมๆหรือว่าจะเอาไปแต่งเป็นยีราฟแคระก็ได้เช่นกันนะครับมาเรามาดูดีกว่านะฮะรายละเอียดของตัวรถทั้งสองคันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมตัวนี้ด้านหน้าเดิมจากโรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับโคมไฟนะฮะแล้วก็มี Daytime Running Light มาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับผมตัวนี้นะฮะใส่ล้อแม็กให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นแม็กเวลนะฮะแม็กแท้ขอบสิบแปดนะครับแล้วก็ใส่ยางไล่ซิ่งมาให้แล้วเรียบร้อยเลยแม็กใหม่ยางใหม่นะครับผม เรามาดูด้านในกันดีกว่านะครับคันนี้นะฮะภายในนะฮะภายในเดิมจากโรงงานนะครับเป็นสีดำนะฮะมีจอมีกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับผม คันนี้นะฮะมีเครื่องเสียงมาให้แล้วนะครับผมคันนี้นะฮะ มาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับด้านหลังมีอะไรนะฮะ ด้านหลังเดิมนะครับเบาะหลังยังสวยอยู่นะครับมีค้ำมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมคันนี้นะฮะ ต่อมาเรามาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับว่าตกแต่งอะไรบ้างนะฮะคันนี้นะครับ ด้านหลังสวยเดิมเช่นกันนะครับผมใส่ค้ำซีมาให้แล้วนะฮะแล้วก็ท่อแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับคันนี้แต่งซิ่งมาให้นะครับแล้วก็เปลี่ยนโช้คมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับจากเจ้าของเดิมนะฮะ คันนี้รับรองว่าแต่งสวยสุดแน่นอนนะฮะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่านะครับอ่าเจ้าเครื่องเป็นยังไงนะฮะ อ่า ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะฮะเป็นตัว อี ดี ไอ วี จี เอส นะครับผม คันนี้แต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมเครื่องเดิมแน่นอนคันนี้มีใส่ท่อมาให้ใหม่เรียบร้อยเลยนะครับเป็นท่ออินเตอร์นะฮะเป็นท่ออินเตอร์มาให้นะครับผมแผ่นเพจเดิมจากโรงงานนะครับคันนี้นะฮะตะเข็บข้างเดิมนะครับหัวน็อตเดิมจากโรงงานแน่นอนคันนี้นะครับไม่มีแกะเปลี่ยนซ่อมทำสีนะครับผม คันนี้มีการ remap มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องไปทำเพิ่มแล้วนะฮะ อี จี อาร์ ยังไม่ได้อุดนะครับ อี จี อาร์ เดิมนะฮะใส่ท่ออินเตอร์มาให้สวยๆเลยนะครับผมคันนี้ ใครมองหาเจ้าตัวนี้อยู่นะฮะแต่งมาให้ครบขนาดนี้นะฮะไม่ต้องไปทำเพิ่มนะครับรีบสั่งจองมาเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ ต่อมาตัวนี้นะฮะเป็นสีที่เรียกได้ว่าถามหากันเยอะมากๆนะครับวันนี้จัดมาให้แล้วกับสีขาวนะฮะตัวนี้อ่ามาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับเช่นเดิมกระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะครับผม โคมไฟเดิมนะฮะมี Daytime Running Light มาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะล้อนะครับใส่ล้อแม็กมาให้นะฮะตัวนี้เป็นแม็กของเลนโซ่นะฮะทั้งแม็กทั้งยางเป็นของเลนโซ่นะครับผมแม็กสวยๆยางใหม่ๆนะฮะคันนี้นะครับ มาดูด้านในคันนี้เลยนะฮะ ในในด้านในสวยเดิมจากโรงงานนะฮะสภาพเบาะสวยเดิมไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผม ภายในเป็นสีดำนะฮะคันนี้นะครับตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลเท่านั้นเองนะครับ ไมล์น้อยด้วยนะฮะคันนี้ มาดูเบาะหลังแถวสอง เบาะหลังแถวสองยังสวยอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะฮะใช้งานน้อยมากๆนะครับสำหรับ รถคันนี้นะฮะ ต่อมามาดูด้านหลังนะครับคันนี้นะฮะด้านหลังสวยเดิมนะฮะมีกันชนท้ายมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ อ่านี่ท้ายสวยเดิมรอยเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีชนแน่นอนคันนี้นะฮะ รถสวยๆราคาโดนๆแน่นอนนะฮะวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษมาให้นะครับตัวนี้ใส่กันโคลงมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ใส่กันโคลงมาให้เป็นท่อเดิมนะฮะจากโรงงานนะครับผม ต่อมามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่านะครับคันนี้ สภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงนะฮะมาดูกันเลย เหมือนกันนะฮะคันนี้เป็นตัว สองจุดห้า นะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับเป็นตัว วี จี เอส นะฮะคันนี้นะครับใส่ท่ออินเตอร์มาให้แล้วเหมือนกันเลยนะฮะคู่แฝดวันนี้เลยนะครับแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะอุด อี จี อาร์ มาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับคันนี้นะฮะ โคตรสวยนะฮะโคตรเดิมคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรอยแผ่นเพจนะฮะเดิมจากโรงงานนะครับหัวน็อตฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเช่นกันสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบเลยนะครับผมคันนี้นะฮะ บอกได้เลยว่าถ้าเอาไปแต่งนี่สวยแน่นอนนะฮะสองคันนี้ยีราฟแคระดีๆนี่เองนะครับ ใครมองหานะฮะรถกระบะสี่ประตูรุ่นยอดนิยมอันดับหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์หรือสีขาวนะฮะสวยไม่แพ้กันเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วนะฮะจะเอาไปแต่งนะฮะยีราฟแคระนะฮะสองต้องเป็นตัวนี้เลยนะฮะยีราฟแคระนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจนะฮะสั่งจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับผมราคานะฮะราคาค่าตัวกับเจ้าสองคันนี้นะครับ Isuzu All New นะฮะ สองจุดห้า แซด ดี วี ดี นะฮะ Hi-Lander กระบะสี่ประตูนะครับรถชมปี สองพันสิบสี่ คู่แฝดวันนี้นะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม ตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขับฟรี เก้าสิบ วันนะฮะ รับไปเลยนะฮะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนนะฮะ ผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน เท่านั้นเองนะครับ ผ่อนสบายๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นฟรีดาวน์นะฮะ บริการทำสัญญาให้ลูกค้าถึงที่บ้าน แล้วก็ส่งมอบรถให้ลูกค้าถึงที่บ้าน ฟรีทั่วประเทศนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ คลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นอะไรนะฮะ มานำเสนอนะครับ ก็คอยติดตามชมกันได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผม นะฮะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะ สวัสดีครับ